Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ เช้านี้ครับเรามีรถตู้ครับมานำเสนอกันครับเป็นรถตู้เล็ก Daihatsu นะครับรุ่นไฮเจ็ตครับ นี่คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ความจุ 1,290 cc นะครับคือวางเครื่องมาใหม่ครับเป็นของ Toyota นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับมีซันรูฟไฟฟ้าด้วยครับคันนี้ แล้วก็ยางครับเป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ สำคัญสุดคือคันนี้ครับเป็นรถตู้ครับมีเล่มทะเบียนครับต่อภาษีถึงปี 63 นะครับ ช่วงนี้ ใครที่กำลังหารถตู้อยู่ครับแล้วก็อยากได้ แบบมีทะเบียนนะครับก็ลองดูคันนี้ครับ รถตู้ช่วงนี้หายากนะครับใคร ที่กำลังมองหาอยู่ครับ หายากครับใครไม่ถูกใจสีก็ เอาไปทำทีหลังได้ครับ ที่สำคัญคือรถมีทะเบียนนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยครับนะเพราะว่า ตอนนี้ครับต้องยอมรับว่า รถกระป๋อเล็กนี่ถือว่าเป็น รถที่ได้รับความนิยมนะครับในกลุ่มเป็นวงกว้างเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไม รถคันเล็กแค่นี้ทำไมราคาสูงจังครับเพราะว่ารถ แนวนี้ตอนนี้เขาไม่ผลิตกันแล้วนะครับแล้วก็ ถ้านำเข้ามาใหม่นี่ก็ราคา ล้านกว่านะครับ ถ้าเป็นรถตู้ด้วยนี่ก็ ถ้าเป็นรถตู้คาโก้ ก็จะอยู่ประมาณเกือบ 600,000 ครับรถประมาณนี้นะถ้าเป็นรถตู้ที่เป็นแบบนั่งพวก N-Box Honda N-Box อะไรประมาณนี้ก็ตกล้านกว่านะครับล้านกว่าไม่ใช่เล่นๆนะ เพราะว่ารถไม่ได้ผลิตในไทยครับเป็นรถนำเข้าจะโดนภาษีเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นแนวรถเก่าครับสมัยก่อนเนี่ยคือที่เขายังผลิตอยู่พวก Daihatsu Mira อะไรเงี้ยครับที่สมัยก่อน เขาก็ยังเอามาขายในไทยนะ ก็เลย เป็นรถตั้งแต่ยุคนั้นนะครับนะแล้วก็คนก็เก็บสะสมทำกันมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาได้รับความนิยม กันเป็นอย่างมากครับเพราะเอามาทำ รถขายของฟุตทัค รถส่งของเล็กตามซอยทำธุรกิจ SME เล็กๆอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็ใช้รถพวกนี้ก็จะราคาถูกไปเยอะครับ ราคาอย่างเช่นคันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทนะครับ รวมโอนนะครับรถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะ นี่ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ครับลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ผมไม่ได้ลงเบอร์ไว้นะครับติดต่อผ่านลิงก์ไป หาเจ้าของรถได้เลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักไปนะ นี่ใครที่กำลัง อยากได้รถแนวนี้ไว้ใช้งานไว้ขายของไว้ทำธุรกิจ ขายเครื่องดื่มซักรีดส่งของอะไรนี่ได้หมดเลยนะครับ ก็ลองดูครับ ฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อกันเองนะ เข้าไปลองขับลองเทสดูครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดี